มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ร่วมกับบริษัท KTP แอสโซซิเอท จำกัด เปิดโรงเรือนปลูกกัญชาในระบบอุตสาหกรรมอินทรีย์ 24,000 ต้น เพื่อให้ได้ผลผลิตกัญชาที่มีคุณภาพนำไปสกัดทำยารักษาโรค ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก เป็นประธานเปิดโรงเรือนปลูกกัญชาในระบบอุตสาหกรรมอินทรีย์ โดยมีนายชัชวาล ฉายบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ ดร.วีรพล ทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม